สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคิม เล่าเรื่องแบบไทยๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่าเรื่องรามเกียรติ์ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะก็คือ รามเกียรติ์นะครับตอนมายาลาภใช่ไหมครับแต่วันตอนนี้ก็คือตอน ศึกกุมภกรรณนั่นเองนะครับผมมันก็จะคล้ายๆกับสปอยโขนหน่อยนะครับแต่มันจะมีเรื่องราวมากกว่านั้นนะครับมากกว่าโขนนะครับโอเคจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปติดตามรับฟังรับชมได้เลยครับโอเคไปไปกันเลยย้อนไปในตอนที่มายาลาภนะครับผมได้ อาสาจะออกไปสะกดทัพจับพระรามนะครับผมแล้วก็ จับพระรามนั้นมาเข็นฆ่านะครับผมมาฆ่าให้ตายนะครับจะมาขังไว้ในเมืองบาดาลนะครับผม แล้วหนุมานนั้นได้ตามมาได้นะครับผมและมายาลาภนั้นก็ถูกหนุมานนั้นฆ่าตายนะครับผม แล้วก็พาพระรามมานะครับผมทศกัณฐ์นั้นก็ได้ทราบข่าวนะครับจากตรีทัพเมฆนาถนะครับว่ามายาลาภนั้นถูกหนุมานฆ่าตายแล้วนะผมก็ยิ่งคิดแค้นนะแบบแบบคิดแค้นมากๆเลยนะผมแบบร้องไห้มากๆเลยนะครับถึงหลานรักนะครับผม แบบจะนิ่งแบบรู้ข้าศึกมาฮึกเหิมนะครับก็จะยกทัพออกไปฆ่านะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหาใครเป็นแม่ทัพพากองทัพนั้นออกไปรบก่อนนะครับผมเห็นจะมีก็กุมภกรรณนะครับผมที่เป็นน้องรักของทศกัณฐ์นะครับแล้วก็มีหอกโมกขศักดิ์ที่มีฤทธิ์มากนะผมได้จากพระพรหมนะผมทำให้มีฤทธิ์และอำนาจมากนะครับ คิดแล้วนะผม ทศกัณฐ์นั้นก็ไม่รอช้านะครับให้นางยักษ์คนหนึ่งนะผมที่สนิทนะครับไปตามกุมภกรรณมาเฝ้านะครับผม เมื่อกุมภกรรณนั้นขึ้นมาเฝ้านะครับผมแล้วทศกัณฐ์ก็แจ้งกับกุมภกรรณว่า เมื่อคืนนี้นะครับมายาลาภได้ไปสะกดทัพจับเอาพระรามไปนะครับผมแต่หนุมานนั้นก็ตามมาฆ่ามายาลาภตายนะครับ เห็นว่า ข้าศึกนั้นจะ กำเริบนะผมแบบกำเริบใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีผู้ใดเนี่ยต่อสู้ได้เลยผมก็มันเก่งมากเลยนะพวกทหารลิงนะครับผมเก่งมากเลยนะครับ ที่เห็นว่า น้องเนี่ยมีฤทธิ์นะผม และ มีความเก่งกล้านะครับจึงจะขอให้กุมภกรรณเนี่ยยกกองทัพนั้นไปสู้กับศัตรูให้หมดสิ้นนะผม เมื่อกุมภกรรณได้ฟังดังนั้นแล้วนะก็จึงทูลไปว่า อันต้นเหตุของสงครามนะครับที่ลุกลามนั้นไม่ใช่ใหญ่โตนะครับนั้นเกิดจากการที่ไปลักพาพระรามเอ้ยไม่ได้พาพาพระรามนะพานางสีดามานะครับผม ไม่ใช่เป็นการชิงสมบัตินะครับพระสถานแต่อย่างใดนะพระสถานก็คือเมืองของ เมืองกรุงลงกานั่นแหละครับและขอให้ ทศกัณฐ์เนี่ยส่งนางสีดาคืนให้แก่พระรามนะครับผมก็จะยุติศึกสงครามนะครับครั้งนี้ได้นะครับผมและจะได้เป็นมิตรต่อกันนะครับผม ทศกัณฐ์ได้ฟังดังนั้นนะครับ ก็บอกไปว่าที่กุมภกรรณนั้นพูดมานะผมไม่เหมือนน้องเลยน้องรักพี่เลยนะครับผม ทศกัณฐ์นั้นส่งนางสีดาคืนให้แก่มันนะครับให้แก่พระรามนะครับผมก็ไม่ได้นะผม ในเมื่อสมณขานั้นเขาไปเที่ยวป่านะครับ มันก็มาตัดเท้าตัดมือ จับช้ำจะฆ่าทูตของตีเสียนตายนะครับผม แล้วใช้หนุมานนั้นมา หักลานต้นในสวนขวัญนะผมฆ่าหลานเราตายไปถึงพันตนนะผม ทั้งยักษ์เผาเมืองกุลงกานะครับผม และใช้ให้องคตนั้นมาเจรจาครับ ฆ่าสีเสนานะครับผมของเรานั้นตายไปนะครับผม ส่งสุครีพนั้นมาหักฉัตรนะครับ ทศกัณฐ์นั้นคงไม่เป็นมิตรกับพวกศัตรูนะผมพวกของพระรามนะครับผม และขอให้กุมภกรรณนั้นเร่งออกทัพนั้นไปสู้กับ พวกพระรามนะครับผมนะครับผมแต่ว่ากุมภกรรณนั้นจะทัดทานอย่างไรนะครับทศกัณฐ์นั้นก็ไม่ยอมฟังนะครับผมซ้ำยังโกรธและด่าว่ากุมภกรรณต่างๆนานานะครับผมกุมภกรรณนั้นจึงจำใจต้องยกทัพนะออกไปสู้รบกับกองทัพของพระรามนะครับผม โดยไปอยู่ทัพอยู่ที่เชิงเขามรกตนะครับผม ฝ่ายพระรามนะครับ เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องนะครับกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่นนะครับผมจึงถามพิเภกดูว่าวันนี้ใครยกกองทัพมานะครับพิเภกนั้นก็ทูลว่านะผมผู้ที่ยกกองทัพมาวันนี้ก็คือกุมภกรรณนะครับ นะผมเป็นพี่ชายของ กระหม่อมฉันเองหรือว่าของพิเภกนะครับผมเป็นผู้ที่อยู่ในสัจธรรมนะผมคงจะถูกทศกัณฐ์นั้นบังคับนะผม ให้ออกมาสู้รบนะผมขอให้พระรามนั้นเนี่ยจงไว้ชีวิตกุมภกรรณด้วยนะครับผม พระรามได้ฟังพิเภกพูดดังนั้นก็สงสารนะครับ จึงบอกกับพิเภกว่า ถ้ากุมภกรรณนั้นตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมจริงๆหรือว่าตั้งอยู่ในแบบในธรรมนะแบบเป็นยักษ์ดีนะผมก็จะไม่ควรที่จะถูกฆ่านะผมขอให้ท่านนั้นไปบอกพี่ชายของท่านเถิดให้ยกทัพกลับเมืองไปนะผม พิเภกก็รีบทำตามบัญชาของพระรามนะครับ เมื่อไปถึงก็ นั่งลงตรงหน้ารถนะผมยกมือไหว้พี่ชายนะครับกุมภกรรณนะผม เห็นน้องชายนะครับ ก็โกรธต่อว่าพิเภกนะครับว่า ธรรมดาพี่น้องโกรธกันเดี๋ยวก็ดีกันนะผม แต่ตัวเจ้านั้นถูกขับไล่นะครับ ออกไปแทนที่จะพึ่งพาไปอยู่กับพี่น้องคนอื่นนะครับผม แต่เจ้านั้นกลับไปอยู่อาศัยกับศัตรูนะครับ ไปบอกความลับให้ศัตรูเหมือนจะแกล้งล้างตระกูล ของเรานะผม เจ้าทำเพื่ออะไรนะพี่เพกทำเพื่ออะไรนะผมพี่เพกนั้นก็บอกว่า อันตัวพี่เพกเนี่ยยังจงรักภักดีต่อทุกคนนะผมจึงบอกกับพระรามว่า ภูมิการนั้นเนี่ยตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมนะผม พระองค์จึงเมตตาให้ พิเภกนั้นน่ะมาแจ้งกับกุมภกรรณว่าทศกัณฐ์เป็นรักนางสีดามาจึงตามมาเข่นฆ่านะผม ตัวกุมภกรรณนั้นตั้งอยู่ในรสพิษราชธรรมนะผมทำไมจึงหลงผิดไปด้วยนะผมและขอให้กุมภกรรณนั้นยกทัพกลับไปนะผม กุมภกรรณนั้นได้ฟังก็โกรธมากนะผมแล้วก็ไม่เชื่อหรอกว่า พระรามเนี่ยเป็นพระนารายณ์อวตารลงมานะผมเพราะว่าเมื่อกี้พี่เพบอกว่าเป็นพระนารายณ์อวตารลงมานะครับ กุมภกรรณนั้นไม่เชื่อครับว่าเป็นพระนารายณ์อวตารลงมานะครับเพราะว่าเอาพระนารายณ์นะผมก็มีสี่มือนะผม ถือตีคทาจักรและสังนะครับประทับอยู่บนบัลลังก์นาคนะผม ในทะเลนะน้ำนมนะผมแต่นี่เป็นมนุษย์สองมือนะครับถือแต่ศรนะผมเที่ยวอยู่ในป่านะครับมีลิงเป็นไพร่พลนะผม ถ้าเป็นจริงนะผมดังยกยอนะผม พระองค์ก็จะต้องรู้ในข้อปริศนาเนี้ยผมก็คือ ชีโฉดนะครับหญิงโหด มารยานะผมช้างงา ลีชายทรชนนะผม ถ้าหากนะทายปริศนานี้ได้นะผมเขากุมภกรรณนั้นก็จะยกทัพกลับไปนะครับผมพี่เพกนะครับจึงได้นำข้อปริศนาดังกล่าวนะผม มากราบทูลต่อพระรามนะผมพระรามเห็นว่าปริศนานี้เป็นเพียงคำพูดตีโวหารนะผมเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ปริศนาแต่อย่างใดนะผมและจึงปรึกษาไพร่พลนะครับว่าให้ช่วยกันนั้นพิจารณาหน่อยนะผมซึ่งก็ไม่มีใครนั้น ตีความได้เลยนะครับว่ามันเป็นคำแปลว่าอะไรนะผมจึงเห็นสมควรว่าให้องคตเนี่ยออกไปเจรจานะผม ลวงไต่ถามกุมภกรรณดูก่อนนะผม นะครับ องคตนั้นก็สำแดงฤทธิ์นะผมหอกไปยังกองทัพของกุมภกรรณนะผมจากนั้นก็ม้วนหางเป็นแท่นนะครับให้สูงเท่ากับรถของกุมภกรรณนะผมแล้ว กล่าวว่าดูก่อนท่านกุมภกรรณนะครับบัดนี้พระรามให้ใช้เรามาเจรจากับท่านนะผมผู้มีความเห็นชอบตามทำนองคองธรรมนะผม ให้สิ้นสุดในข้อปริศนานะครับท่าน ซึ่งพระองค์นั้นทรงเห็นปริศนานี้เป็นเพียงคำพูดตีสำนวนนะผม ที่ท่านแกล้งแต่งขึ้นมานะหาใช่ปริศนาโดยแท้จริงไม่นะผมขอให้ท่านนั้น ไขความมาเถิดกุมภกรรณได้ฟังองคตนะผม ก็ตอบไปว่านะครับดูก่อนองคตนะครับเจ้าอย่ามาเสแสร้งแกล้งพูดนะผม เรานั้นไม่ใช่เด็กแล้วนะผมจะได้หลงคำพูดขององคตนะผม ที่จริงพระรามนั้นก็ไม่รู้เรื่องนี้นะผมแต่เมื่อองคตนั้นถามมานะครับกุมภกรรณนั้นก็จะตอบให้นะผมว่าคำนั้นคืออะไรนะครับ คำว่าช้างลีนะไอช้างงาลีนะผมนั้นก็ได้แก่ทศกัณฐ์นะครับที่ไปลักเอาเมียเขามานะผม และชีโฉดนะผมนั้นก็คือพระรามนะครับ ที่ทิ้งเมียไว้นะผมแต่ผู้เดียวในป่านะครับ เมื่อเมียของตนหายนะผมก็ตามมาเข่นฆ่านะครับให้เกิดความวุ่นวายนะผม ส่วนหญิงโหดนั้นได้แก่นางสมรคานะผมที่เที่ยวเกี่ยว เกี่ยวอะไรล่ะเกี่ยวผู้ชายนะผม มานะครับอย่างไม่อายนะครับผมสุดท้ายนั้น ชายชั่วนั้นก็คือพี่เพกนะผมน้องพี่เพกนะผม ที่เข้าไปกับฝ่ายศัตรูนะบอกบอกบอกความลับของ ญาติวงศ์พงษาหมดเลยนะหมดเปลือกเลยนะครับผมนะครับจึงทำให้นั้น พระรามนะครับ ข้อความนี้นะผม แล้วให้เร่งยกทัพออกมาเถิดนะครับกุมภกรรณบอกนะครับบอกอย่างนี้นะครับผม องคตนั้นก็นำความทั้งหมดนะครับที่กุมภกรรณพูดนะผมมากราบทูลต่อพระรามนะผมพระรามเห็นว่ากุมภกรรณนั้นพูดจาท้าทายนะและอวดดีนะครับ จึงคิดว่าจะยกกองทัพไปสู้กับกุมภกรรณนะผมแต่พิเภกนั้นบอกว่าศึกครั้งนี้ยังไม่คู่ควรกับพระรามนะผม นะครับ ขอให้สุครีพนั้นเนี่ยซึ่งมีฤทธิ์นะครับเทียบได้กับกุมภกรรณนะครับ ยกไพร่พลนะครับไปต่อสู้นะครับน่าจะเหมาะสมกว่านะครับผมพระรามนั้นก็เห็นด้วยนะผมจึงมีบัญชาให้สุครีพนั้นนะครับ พร้อมด้วยไพร่พลวานรนะผมออกไปตั้งทัพอยู่ในแนวป่าใกล้ๆนะครับกับกองทัพของกุมภกรรณนะครับผมกุมภกรรณนั้นก็เห็นว่าสุครีพนั้นยกทัพมานะครับจึงคิดจะหาอุบายนะครับที่จะจับสุครีพนะครับโดยเหาะไปหน้ากองทัพสุครีพนะแล้วก็พูดว่า เหตุใดนะครับจึงไม่มีความกตัญญูต่อพาลีนะครับผมอันนี้แบบหาอุบายนะครับ กับหลงผิดนะครับไปร่วมมือกับพระรามนะครับผมฆ่าพี่ชายของตัวเองนะครับแล้วชิงเอาสมบัติของพี่ชายมาเป็นของตนนะครับผมซึ่งเป็นเวรกรรมต่อไปนะครับผมจะติดตัว ของพาลีไม่ใช่พาลีของสุครีพนะผมไปจนตายเลยนะครับผม แล้วที่ยกไพร่พลมานั้นหมายจะต่อสู้หรือไม่นะครับผมสุครีพได้ฟังนั้นนะครับจึงตอบไปว่า ตัวของท่านนั่นแหละครับเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนะผมอันพระนารายณ์นะผมได้อวตารมาเกิดเป็นพระรามนะผมเพื่อปราบยักษ์นะครับผู้ชั่วช้าทั้งหลายนะผมส่วนพาลีนะผมพี่ชายของเรานั้นนะครับ ได้สาบานว่าถ้าไม่ซื่อตรงนะครับก็ขอให้ตายด้วยศรของพระนารายณ์นะครับหรือว่าตายด้วยศรของพระรามนั่นแหละครับผม จึงต้องมาเสียเสียสัตว์นะเพราะว่า เสียคำพูดนะผมเลยทำให้ต้องถูกศรของพระนารายณ์นะครับผมยิงจนตายนะครับผม ใช่ว่า สุครีพเนี่ยจะแย่งบัลลังก์มานะครับผม นะครับ อุปกันนะครับเห็นสุครีพนั้นก็พูดแบบ สุครีพนี่พูดพูดมากเหลือเกินไม่ไหวแล้วนะครับผม นะครับแบบอวดเก่งมากๆเลยนะผมนะครับอันตัว อุปกันครับกับสุครีพนะผมมีฝีมือห่างชั้นกันมากนะผม เราจะไม่ยอมสู้รบกับตบมืออย่างเจ้านะผมเอาอย่างนี้นะครับ จะให้สุครีพเนี่ยไปถอนต้นรังนะผมซึ่งขึ้นไปอยู่ทางเขตตอนเหนือนะครับผมเอามาให้กุมกันดูนะครับผมแล้วกุมกันนั้นจะเชื่อว่ามีฤทธิ์จริงนะผม นี่ไงอุบายนะผมทำให้สุครีพนั้นหมดแรงนะครับผมฝ่ายสุครีพนั้นไม่ทันรู้อุบายนะครับผมแล้วก็โมโหนะครับผมแล้วร้องตอบไปว่าแม้แต่พี่ชายของกุมกันนะครับก็คือทศกัณฐ์นั่นแหละครับ ที่ เคยสู้กันมาก่อนนะผมตอนครั้งหักฉัตรนะครับผมสุครีพนั้นยังเคยชนะมาแล้วเลยนะผมกับแค่กุมกันนั้นสุครีพนั้น สู้ได้อยู่แล้วสู้ได้สบายอยู่แล้วผมว่าแล้วนะผมสุครีพนั้นก็เหาะไปยังภูเขากาลจันนะผมและเห็นต้นรังใหญ่นะครับสูงตั้งงานนะผม จึงตรงเข้าไปถอนต้นรังนั้นขึ้นมานะครับผม กวัดแกว่งนะครับสำแดงฤทธิ์เสียงคลื่นคลั่งนะแบบดังมากนะฟ้าผ่าเลยนะผมแล้วก็เหาะทะยานกลับมาทันทีนะครับผมเมื่อถึงกองทัพนะผมก็จึงบอกว่า นี่ไงข้ายกมาแล้วนะผมแบบนี่แหละยกมาแล้วต้นรังนะครับผมกุมกันนั้นได้ทีนะผมเห็นสุครีพนั้นอ่อนกำลังนะผมจึงกวัดแกว่งคาถานะผมเข้าลุกไล่นะครับสุครีพนะผมสุครีพนั้นใช้ต้นรังนะผมหวดลงไปที่กุมกันนะครับจนต้นรังนั้นหักสะบั้นเลยแหลกละเอียดเลยนะผมส่วนกุมกันนั้นก็ใช้คาถานะผมหวัดสุครีพนะผมจนทรุดลงนะแล้วตรงเข้าไปจับสุครีพนะผมแล้วก็เลิกทัพกลับกรุงลงกานะครับผมฝ่ายเสนาลิงนะผมได้เห็นว่า ผู้นำทัพของตนนั้นคือสุครีพนะผมได้ถูกจับตัวไปแล้วนะผมต่างก็ตระหนกตกใจกันมากเลยนะครับจึงกลับไปทูลพระรามนะผมพระรามนั้นได้ฟังก็ ร้อนใจนะผมแต่จึงสั่งให้หนุมานนั้นไปชิงเอาตัวสุครีพนั้นคืนมานะผม หนุมานนั้นสำแดงฤทธิ์นะผมเหาะทะยานไปในท้องฟ้านะผมแล้วก็เห็นกุมกันนั้นใช้รักแร้หนีบสุครีพอยู่นะผมกำลังจะเดินเข้าประตูเมืองนะผม จึงตรงเข้าไปนะครับพร้อมกับบีบคอกุมกันนะผมสุครีพ พลัดตกลงมาทั้งตัวหนุมานและสุครีพนะผมจึงเข้าต่อสู้กับกุมกันนะผมกุมกันนั้นไม่ทันรู้ตัวนะครับจึงถูกหนุมานนั้นกัดจมูกนะผม พอถูกสุครีพกัดจมูกนะผม หนุมานกัดจมูกไม่ได้ดิหนุมานกัดหูสุครีพกัดจมูกนะผมกุมกันนั้นก็แบบโอ๊ยเจ็บไม่ไหวแล้วครับก็วิ่งหนีเข้าประตูเมืองไปนะผม พระรามนะครับ รู้ว่าสุครีพนั้นไปถูกกลลวงของกุมกันนะครับผมจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับเช่นนั้นก็โกรธมากเลยนะผมแล้วก็ตอบว่าสุครีพนะครับว่าเสียแรงนะครับผมที่มีฤทธิ์นะครับไม่แต่ไม่พิจารณาในการรบให้รอบคอบก่อนนะครับผมจะฆ่าทิ้งก็ เสียเปล่านะเพราะว่าสุครีพนั้นได้ทำความดีไว้เยอะนะผม ส่วนสุครีพนั้นก็น้อมรับนะครับว่าตนนั้นกระทำด้วยความประมาทนะครับผมจึงขอพระเมตตากับพระรามนะครับผมและพระรามนั้นก็ชมในความสามารถของหนุมานนะครับว่าเหมาะสมแล้วที่จะเป็นทหารใหญ่อ้าวสุครีพตกกระป๋องเลยครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าศึกกุมภกรรณนั้น มีด้วยกันทั้งหมดสามศึกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ มีเยอะเหมือนกันนะครับผมก็จะแบ่งไว้เป็น อี พี อี พี นะครับผมอันนี้ก็คือ อี พี หนึ่งนะครับผม ศึกกุมภกรรณนะผมตอนสุครีพถอนต้นรังนะครับผมก็จะเป็นชื่อนี้นะครับตอนสุครีพถอนต้นรังนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมเล่าเรื่องให้ฟังต่อไปนะผมผมจะหาเรื่องเล่าดีๆมาผมแล้วก็ผมกำลังจะเปิดช่องใหม่ด้วยเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่รู้บอกไว้ก่อนนะผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวมาใหม่คลิป อี พี หน้าบ๊ายบายไปแล้วครับจุ๊บๆ